โครงการนี้นะครับเราพานิสิตจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับมาออกท้องที่นะครับนิสิตจะได้รับโจทย์ในสินค้า ห้า สินค้าของโครงการประชารัฐ
แต่ละชุมชนเนี่ยมีสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็มีศักยภาพมากพออยู่แล้ว เพียงแต่ว่าทางด้าน Marketing หรือว่าการเข้าถึงลูกค้าเนี่ยยังน้อยอยู่ครับ ปัจจัยหลักที่ควรจะแก้ไขสำหรับผมมันก็คือการประชาสัมพันธ์เพื่อให้กลุ่มลูกค้าเนี่ยสามารถรู้จักสินค้าพวกนี้ได้มากขึ้น แล้วก็ช่วยเพิ่มฐานลูกค้าทางโซเชียลเน็ตเวิร์กครับผม
ช่วงก่อนโควิดค่ะ คือเขาขายได้ปกติเลย แต่ว่าพอเจอโควิด เจอวิกฤตเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เขาไม่มีลูกค้า แล้วก็สินค้าไม่เป็นที่รู้จักรู้จักกันแค่ในในกลุ่มเล็ก ๆ มันเลยทำให้หนูรู้ว่าเขาขายอย่างเดียวเขาไม่ได้มี branding ของตัวเองที่มันชัดเจนทำให้เวลาที่เราอยากจะ search หาข้อมูลตัวนี้ เราจะไปเจอสินค้าของคู่แข่ง packaging branding เนี่ยคือต้องมีมันทำให้เราแบบมีจุดยืน
คือพอเราเรียนมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยคณะของพวกผมเนี่ยมันมักจะเป็นทฤษฎีซะส่วนมากครับ เพราะฉะนั้นการลงภาคสนามเป็นเรื่องที่ผมว่าสำคัญในการที่จะเอาความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ยเอามาปรับใช้ แล้วก็เอามาทำให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมากกว่าเรียนแต่หนังสืออย่างเดียวครับผม
เป็นประสบการณ์ที่ดีดีมากๆ เพราะว่าเราเองเราเรียนอย่างเดียวเราไม่ได้มีประสบการณ์มาขาย เราไม่รู้ว่าคนที่เขาจะขายของเขาจะขายยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราได้ประสบการณ์แล้วก็เราสามารถนำประสบการณ์ตรงเนี้ยไปใช้ในสถานการณ์อื่นๆได้แล้วก็ไม่ว่าจะเราจะทำ branding ของตัวเองหรือว่าทำการตลาดให้อ่าสินค้าตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถใช้ตรงเนี้ยมามาช่วยได้
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการศึกษาควบคู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน